โดยในวันนี้นะครับนักสู้ชุดพิเศษของเราจะมาในธีมที่เรียกว่าหนุ่มตี๋สาวหมวย ท่านแรกกันเลยนะครับคุณป่านพานรินทร์ครับ เรียกว่าโอ้โหเป็นนักแสดงทางช่อง 7 นะครับสาวสวยหน้าใหม่เลยทีเดียวนะครับวันนี้มั่นใจแค่ไหนครับ
ใช่ค่ะ หวาดเสียวค่ะ
หวาดเสียวนะครับแต่ว่าเวลาเราแข่งเราต้องตั้งสติให้ได้
ค่ะ
นะครับก็ยังไงวันนี้ขอให้น้องป่านโชคดีแล้วกันนะครับ
โอเค
เคยมายืนอยู่ตรงนี้เลยด้วย
คุ้นๆค่ะคุ้นๆ <laughs> เคยค่ะ
ใช่ไหมฮะ จำอารมณ์ได้ในการตกไปไหม
วันนี้จิว่าจิไม่ตกนะคะ
โอ้โห
จิจะมาให้คนนี้ตกค่ะ
มั่นใจอย่างนั้นเลย เอาล่ะงั้นวันนี้ขอให้จันจิโชคดีแล้วกันนะครับร้องหนุ่มเสียงดีขวัญใจแม่ยกแน่นอนซีดีกันทีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยเห็นไหม ขวัญใจจริงๆนะฮะกรี๊ดกราดกันเสียงดังเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้เตรียมตัวเป็นยังไงครับซีดี
โหตื่นเต้นมากครับแต่ว่าก็ศึกษามาดูก่อนเทปหน้านี้มีรุ่นพี่ผมมาไงคุณตั้มวราวุธ
ใช่
มาก็ดูศึกษาไว้แต่ผมว่าเบเบไปเพราะว่าผมเนี่ยจะยืนอยู่ยันจบเลย
โอ้โหยืนเป็นคนสุดท้ายเลยเอาเดี๋ยวจันจีเขาก็บอกเขาจะยืนคนสุดท้าย
นะฮะในวันนี้ ครับผม ไปยืนข้างล่างนู้นไปยืนข้างล่างนู้นครับผม
โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับซีดี
ขอบคุณครับพี่เอ
อะไรล่ะ หนุ่มตี เป็นเตี่ยตีเปล่า
เป็นเตี่ยของอาตีอีกที
เป็นเตี่ยเขาตีทีนึง
แต่เข้าธีมไงเราวันนี้เราเอาหนุ่มตีสาวหมวยนะฮะคุณแอนนานอกจากหน้าแบบออกไปทางตีๆแล้วเสียงวิธีพูดก็ ยังคนจีนอยู่เลยใช่ไหมฮะ
วันนี้พยายามพูดให้ชัดที่สุด
คราวที่แล้วเคยมาที
เคยมาทีหนึ่งแล้ว
แล้ววันนี้ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็มีความมั่นใจ50 50
อะไรนะขออีกทีทำไมมีเสียบด้วยอะไรนะ
มีความมั่นใจ50 50
50 50หรือเปล่า
50 50
อ๋อ50 50เอาล่ะขอให้พี่แอนนาโชคดีแล้วกันนะครับ
ขอให้สมคำอวยพร
เข้าธีมที่สุดแล้วต้องถามไนกี้หน่อยวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้าง
ก็แค่ปั๊มซิกแพคมาเยอะๆวันนี้
โอ้ เอ้ยเดี๋ยวเราตอบเราใช้สมองแล้วใช้ปากพูดแต่มันเกี่ยวกับซิกแพคไงอะ
<laughs> ผมกะว่าล่วงแน่นอน
อ๋อคือเตรียมพร้อมตอนลง
เตรียมพร้อมตอนลงครับผม
เกรงท้องได้เลย
เกร็งท้องได้เลย
เขาไม่เคยมาไงเขาก็ถามว่าด้านล่างมีอะไรเราก็บอกอย่าไปคิดมากข้างล่างไม่มีอะไรหรอกอย่าไปตกใจมีแค่ปากฉลามขวดแตกปากฉลามขวดแตกอะไรพวกนี้
อ๋อ
นี่ไง
ไม่มีอะไรขนาดนั้นเป็นซีเมนต์เรียบๆเลย
อ๋อ
ไม่มีอะไรรองเลย
หนักหนักกว่าเดิมอีกนะพี่เอ
ฮะ อ๋อ
<laughs> หนักกว่าเดิม
เราไม่มีอะไรอย่างที่พี่แอนนาพูด
ครับ
ไม่มีตกไปปลอดภัยแน่นอนแต่อยากอวยพรให้ไม่ตกไงให้แบบชนะนี่มองไปเลย10คนรอบๆหนักใจใครเป็นพิเศษไหม
ครับ ครับ หนักใจทุกคนนะผมว่าทุกคนดูแอบ กำภูมิเอาไว้ข้างใน วันนี้ครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีหนักใจหนักใจครับพี่เอ
ไนกี้โชคดีแล้วกันพร้อมไหมครับ
ครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับไนกี้นิธิดล หนุ่มตี๋ปะทะสาวหมวยเลยนะครับคุณนุ่มนิ่ม
ครับ
เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่มนิ่มอิสรีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ
ไนกี้เลือกคุณนุ่มนิ่มมาเป็นการดวลครั้งแรกเลยมีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหมฮะ
รู้สึกว่า โหคุณนุ่มนิ่มเนี่ยว่า เขาเรียกว่ามีเสน่ห์โดนใจผมมาก
โอ้โห โอ้ซีดีมีเสียงแซวเลยฮะ
ผมถามพี่คำเดียวพี่เลือกเพราะว่าคิดว่าจะชนะเขาหรือว่าจะชนะใจเขาครับผม
โอ้ พี่คิดว่าวันนี้พี่จะต้องชนะใจเขาให้ได้
ผมเป็นกำลังใจให้ครับ
แล้วคุณนุ่มนิ่มมีอะไรอยากจะบอกไนกี้บ้าง
ก็อยากจะบอกว่า รักนะแต่ไม่ยอมให้หรอก
โอ้โห เอาล่ะผู้ชนะมีอะไรอยากจะบอกคุณนุ่มนิ่มซะหน่อยไหมฮะไนกี้
ถ้าน้องนุ่มนิ่มไปอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าน้องนุ่มนิ่มอยู่ในใจพี่เสมอ
โอ้โหคารมใช้ได้เลยทีเดียวคุณนี่ทำเขาตกไปแล้วยังแบบพูดอย่างนี้อีกนะอ้าวแล้วน้องนุ่มนิ่มมีอะไรอยากจะบอกไนกี้ไหมฮะ
พูดคำเดียวว่าใจร้าย
อ๋อบอกไนกี้ใจร้าย
ใจร้ายมาก
แล้วนุ่มนิ่มเป็นคนกลัวความสูงไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วทำไมท่าเป็นอย่างนั้นฮะท่าเตรียมพร้อมหรือยังไงฮะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อม